อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพุธที่ 6 พฤษภาคมครับพ.ศ. 2563 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 17:20 น.หรือ 5:20 น.วันนี้ก็มาเย็นหน่อยครับ วันนี้ก็ ไม่มีแพ็คต้นไม้นะ มันมีแค่ 2-3 เจ้า ก็คือวันนี้ก็จะพักวันหนึ่งเพราะว่าโหมทำมา 4-5 ทุ่ม 3-4 วันติดแล้ว ก็ต้นไม้ที่ออกไปให้ลูกค้าเท่าที่ท่านลูกค้าเห็นนะครับ ก็คือมีต้นใหญ่มีอะไรก็โหมทำกันมา ก็คือวันนี้ขอพักสักวันหนึ่งก็จะได้นั่งพักผ่อน แล้วก็จะได้จัดต้นไม้ที่จะส่งรอบต่อไปให้ท่านลูกค้าครับ ครับวันนี้ก็เอามานำเสนอลูกไม้นี่ลูกไม้สีดำตัวนี้ม่วงดำม่วงดำม่วงดำที่อมแดงนะไม่ใช่ดำสนิทงั้นเนี่ยครับ พอบานใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ครับอมดำ นี่พอบานเรื่อยๆก็จะเป็นแบบนี้ครับนะครับแล้วพอจะโรยก็สีมันจะจางนิดเดียวเองเนี่ย ครับลูกไม้ต้นนี้ครับนี่ลูกไม้ต้นนี้สวยๆเลย นี่ครับโขดนี่ออกสีทองชัดๆเป็นไม้เก่าๆแล้วก็มีรอยตรงนี้ครับเขียวแห้งดีแล้วครับเขียวขึ้นมาแล้วแล้วก็มีตรงนี้ครับไม้แบบพูดกันตรงๆก็คือไม้มันใหญ่ครับมันก็ต้องผ่านสงครามผ่านศึกผ่านกาลเวลาก็คือไม้เก่าจริงครับไม้เก่าจริงไม่ได้ไม้เลี้ยงกระถางนะคือไม้เลี้ยงอยู่ในร่องสวนแล้วก็เอาขึ้นมาทำจะได้ความถึกทรหดอดทนแล้วก็สีสันที่ไม่เหมือนไม้ที่เลี้ยงในกระถางครับก็จะดูก็รู้เนี่ยครับนี่ธรรมชาติแท้ๆนะเนี่ยดูอายุงานมันไม่ใช่ไม้ที่เบ่งอัดปุ๋ยซะจนบวมครับเนี่ยครับ คือไม้เก่าจริงไม้แบบไม้เก่าจริงแล้วก็ไม้สวยจริงครับครับเสียบลูกไม้นะมีต้นเดียวครับก็ขาย 4,000 ขอค่า EMS 400 ครับแล้วก็มาต้นนี้ เพชรหน้าวังขวดใหญ่ๆกระถาง2 ปี๊บก้นตื้นนะสีทองทองแบบนี้เนี่ยครับนี่แดดตกแล้วนะครับก็ยังทองแบบนี้เห็นเลยครับกิ่งก้านดีเมนชัดเมนสวยเนี่ยครับเมนเนี่ยใบขน เห็นชัดๆเลยครับเป็นหน้าวังตัวนี้แล้วก็มีรอยตรงนี้หน่อยนึงครับก็รอบๆไปข้างหลังไปยังไงเดี๋ยวแผนกล้องหน่อยเนี่ยครับข้างหลังด้านหลังนะ ก็สวยดีครับสีทองทั้งต้นเลยตั้งแต่ปลายรากยันปลายกิ่งครับทองเลย ครับก็ต้นนี้เคยขาย 4,000 ใช่ไหม รอบนี้มาลด1,000เลยครับเหลือ 3,000 EMS 400 ครับครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับไปต้นนี้มั่ง ต้นนี้เป็นลูกไม้ม่วงนมสดนะครับม่วงนมสดนี่บานใหม่ๆจะสีนี้ นี่ครับบานใหม่ๆจะสีนี้นะ กล้องไม่แพนครับนี่ครับ บานเรื่อยๆก็จะจางลงมาอย่างนี้ครับหวานครับ พอตอนจะโรยนี่เป็นแบบ น้ำแดงใส่นมอะครับเนี่ยครับผมก็เลยเรียกม่วงนมสด มันมีเสน่ห์มากเลยนะต้นเนี้ยมีต้นเดียวด้วยแล้วโขนสีทองทองชัดเจนเนี่ยครับ สวยมากสวยมากต้นนี้สวยทีเดียว ครับกิ่งก้านดีโขดดีก็มีรอยหน่อยหนึ่งตรงนี้ครับ ไม้ไม่ได้ถูกแบบประคบประหงมมาเลี้ยงให้ใหญ่ก่อนครับแล้วก็เอามาตัดเสียบก็จะได้ทรงนี้ไม่เคยตัดเสียบออกส่งออกขายเลยครับแล้วก็ยังไม่เคยแบ่งกิ่งให้ใครด้วยครับเป็นม่วงนมสดมีต้นเดียวนี่แหละม่วงนมสดนี่ดูเลย สวยมากสีดอกหวานแล้วก็สีโขดนี่อมสีทองเลยครับถ้าโดนแดดนี่ก็ถ้าลูกค้าก็เคยเห็นแล้วแหละที่ลงคลิปตอนบ่ายๆก็จะเป็น เป็นสีแบบนั้นเลยก็คือจะอมทองอย่างนั้นเลยครับ ครับเนี่ยครับ ม่วงสด ก็ต้นนี้ก็ขาย 4,000 ขอค่า EMS 400 ครับ แล้วก็มาต้นนี้ นี่ครับบานแล้วครับขาวจันทราขาวจันทราเวอร์ชั่นแรกเนี่ย ที่มันดอกมัน3ชั้นเนี่ยขาวจันทราเวอร์ชั่นแรกเนี่ยเห็นไหมครับที่เหมือนกุหลาบเลยเห็นไหม เหมือนกุหลาบเลยครับ นี่ครับกิ่งก้านใบทรงสวยโขดนี่สีทองชัดเจนครับทั้งต้นเนี่ยครับทรง สวยมากสวยมาก อันนี้อยู่ในโขดอยู่ในดินอีกเยอะนะครับผมเอาเครื่องปลูกมาทับไว้เพราะว่าไม่อยากจะไปขยับมันเพราะไม้มันกำลังให้ดอกก็เอาเครื่องปลูกทับขึ้นไว้เนี่ยครับดูดิในโขดในดินมีอีกเยอะใหญ่โตครับเนี่ยครับต้นนี้ก็ 4,000 บาทครับขอค่าส่ง EMS 400 บาทนะ แล้วก็มาต้นนี้ เยือนจอยอันนี้ขาย 2,500 ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา2สีนะครับ เป็นแดงอุดมทรัพย์สีหนึ่งแล้วก็เป็นสีม่วงอันนี้สีของตอนะครับสีม่วงสีหนึ่งครับเป็นไม้ทรงลีลาเล่นรากครับสวยมากทุก รากทุกเส้นก็ออกสีทองชัดเจนครับเป็นลักษณะของผมอะผมจะเลี้ยงไม้แล้วจะให้อดน้ำเยอะหน่อยแล้วก็จะเลี้ยงไม้ให้ออกเก๋าๆคือกิ่งก้านทรงก็คือถ้าไม้ทำก็คือจะเป็นสีทองเงี้ยเพิ่มอะไรเพิ่มลักษณะให้มันสวย นู่นครับต้นทองทองก็ยังมีนี่ เพชรหน้าวังต้นทองทองนี่ใบห่อขึ้นเลยผมอดน้ำเพื่อจะให้มันอลามกว่านี้อีก แต่ก็กลัวมันแบบแย่เหมือนกันนะกลัวมันทิ้งแต่ก็เอาปุ๋ยอัดเข้าไปครับสีทองครับนี่ ใครชอบไม้สีทองนี่แต่ก่อนผมขาย 3,000 ใช่ไหมนี่ผมขาย 2,000 เลยนี่ต้นละ 2,000 ใครจะเอานี่ต้นละ 2,000 นี่กิ่งก้านดี ขอ EMS 400 นะครับต้นละ 2,000 นี่เอาไปเลยครับ ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา แล้วก็ต้นใหญ่ๆนี่ แดงซันตาคลอสตัวนี้ สีนี่จัดจ้านโหด โหดมากๆต้นนี้ลักษณะพิเศษก็คือมี2ชั้น3ชั้นและ4ชั้นในต้นเดียวนะครับกิ่งก้าน โอ้ใหญ่มากใหญ่มากพึบพับพึบพับเลยนี่ครับ พึบพับพึบพับเลย ท่านใดสนใจก็ทักทายมา เนี่ยครับสวยมากกิ่งก้านนี้ใหญ่โขดใหญ่ แล้วก็ให้ดอกดีมากเนี่ยครับ ไม่รู้จะเลือกอันไหนเลย เนี่ยครับมันจะบานอย่างนี้อันนี้ใหญ่ๆเงี้ยคงจะเป็น4ชั้นเนี่ยอันนี้เป็น3ชั้นเห็นไหมครับ แล้วก็ถากเล็กๆนี่ก็จะเป็น2ชั้นอันนี้3ชั้นนี่ถ้ามันเล็กๆก็จะเป็น2ชั้นเห็นไหม เนี่ยครับดูได้เนี่ยครับเนี่ย3ชั้น4เนี่ยครับมันจะแตกต่างกันไปครับก็สวยดีมีลักษณะเฉพาะเนี่ยโขดใหญ่นี่กระถาง2ปี๊บนะ2ปี๊บสวยมาก ครับอันนี้ก็คิตตี้ก็ใหญ่มากเนี่ยครับคิตตี้ใหญ่มากๆเต็มกระถาง2ปี๊บไปใส่กระถางเมตรนึงหรือกระถาง80เซนได้เลยครับ สวยมาก อันนี้ก็ลงขายไว้ที่ 9,500 ครับ EMS 500 ครับไปโลจิสติกแน่นอนครับก็เก็บ500ไว้ก่อน อ่ะมาเขาหินซ้อนต้นนี้ ถังโคสีออกทองชัดเจนนี่ครับนี่แดดตกแล้วนะนี่ดู ครับดูให้เห็นนี่ดู ให้เห็นครับเมน เป็นไม้กิ่งเอียงธรรมชาตินะเนี่ยครับเป็นเขาหินซ้อนแท้ๆ original ดั้งเดิม ไม่มีอะไรมาเจือปนเลยครับกิ่งก้านใบดูครับดอกดูครับ ครับนี่ครับเป็นเขาหินซ้อน original ดั้งเดิมเลยครับต้นนี้ก็ขอขาย เท่าไหร่นะเคยลงไว้เท่าไหร่ 4,000 บาทครับขอค่า EMS 400 บาทนะครับใหญ่อยู่ในกระถางอะไรเนี่ยอันนี้ปี๊บครึ่งเหรอกระถาง20 นิ้วอะครับ18 นิ้ว 20 นิ้วไม่รู้อันนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายกระถางเลยมันเนี่ยมันเพิ่งถ่ายมึงเพิ่งเอาต้นพวกนี้ไปให้พี่เล็กๆเขาแล้วก็ยังไม่ได้ขยับกระถางเลยก็ให้เขาอยู่ไป มันยังได้อยู่ก็ให้อยู่ไปก่อนครับเนี่ยขาย 4,000 EMS 400 ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาบางค้าต้นนี้ก็ใครสนใจก็ทักทายมานะครับบางค้าต้นนี้ก็ อยู่ในกระถาง70 เซนนะโอ้โหอายุอานามมันก็ใช้ได้อันนี้บางค้า original นะครับ บางค้าดั้งเดิมดูใบดูดอกครับ เป็นบางค้ารุ่นแรกๆไม่มีอะไรมาผสมเลยนะบางค้ากับเขาหินซ้อนผมจะไม่มีอะไรมาผสมเลยนะครับ เนี่ยครับเขาหินซ้อน original อีกต้นหนึ่ง นี่ได้ปุ๋ยขี้บรรดาขี้ทั้งหลาย <laughs> พูดตรงๆทั้งปุ๋ยอะไรมันก็อยู่ในนี้หมดเลยครับก็จะได้เนี่ยครับ ใบชัดๆดอกชัดๆกิ่งก้านกิ่งออกสีทองด้วย อันนี้คือเขาหินซ้อนนะครับอยู่ในกระถาง70 เซนครับนี่ครับดูโคด ดูรากแต่ละเส้นครับ อันนี้รากธรรมชาตินะครับรากธรรมชาติไม่มีการตัดแต่งครับตัดแต่งแค่เล็กๆออก ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดครับ สวยงามสวยงาม ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วก็วันนี้จะมีโปรโมชั่นในช่วงเย็นก็คือต้นนี้ นี่ครับแดงคล้ายๆแดงซันตาคลอสนะต้นที่หนึ่ง ม่วงอุ้ยแสงหายม่วงนมสดต้นที่สองนี่ครับม่วงนมสด ม่วงนมสดนะครับต้นที่สองนี่ครับ แล้วก็นี่ครับ ม่วงดำตัวนี้